สวัสดีครับรวยๆปังๆมาบวกด้วยกันกับเต้วางบอลนะครับหนึ่งตัวเน้นหน้าช่องวันนี้ อยากให้ไปดูทางด้านของบอลเยอรมันนะครับวันนี้ทางบุนเดสลีกานะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับทางด้านของอาร์ทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนะเล่นหน้าบ้านพบกับไมน์นะครับวันนี้นะครับหนึ่งตัวเน้นนะครับมาฝากนะครับหน้าช่องนะครับก็ ทั้งรูปแบบการเล่นของแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้ก็อาจจะสะดุดสักนิดนึงแต่ head to head ที่เคยเจอกับไมน์มานะครับค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็เก็บชัยไว้ได้หมดถ้าเล่นในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเล่นในบ้านดีนะครับที่แพ้2นัดล่าสุดก็ออกไปเยือนทั้งนั้นเลยนะครับนะแต่นะครับมีดีในบ้านแน่นอนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็วันนี้อยากจะให้มองไปทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตแต่ไมน์อ่ะเล่น5นัดหลังเขาดูดีจริงนะครับแต่ส่วนใหญ่เล่นในบ้านนะครับชนะ ถึง3นัดนะไปเยือนก็แพ้1นะครับชนะ1นะครับแต่เพิ่งเยือนแพ้กับวูฟบวกมานะครับวันนี้แหละว่าเป็นชัยชนะของแฟรงก์เฟิร์ตแน่นอนนะครับเพราะแฟรงก์เฟิร์ตเล่นในบ้านค่อนข้างดีแล้วต้องการชัยชนะอย่างมากนะครับถึงอยากจะให้มองไปทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเล่นหน้าบ้านผมว่าเสียงเชียร์และแรงจูงใจน่าทำชัยชนะได้แน่นอนนะครับหนึ่งตัวเน้นผมเลยอยากจะให้มองทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและใครต้องการเพิ่มเติมนะครับข่าวสารฟุตบอลและ อยากจะไปเป็นครอบครัวเดียวกับเต้วางบอลนะครับหน้าโปรไฟล์และใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคลิกเข้ามาได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีกลุ่มบอลนำเล่นทุก วันนะฮะทั้งวันทั้งคืนก็ว่าได้นะครับก็มีของขวัญของรางวัลส่งตรงให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่พลาดแน่นอนถ้าพวกพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับเต้วางบอลนะครับก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับนะก็วันนี้นะครับ ก็ฝากไปให้1ตัวเน้นก็เป็นทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็มาเจอในไลฟ์สดช่วงเย็นนะครับในช่องทาง TikTok นะและช่องทาง YouTube นะครับช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ